สวัสดีครับ พวกเราชั้นมสอง ฐาน กิจกรรมป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงหน้อย
สิ่งที่ได้รับสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ หนึ่ง. การออกแบบโลโก้ สอง. การสร้างเพจเพจ เฟซบุ๊ก สาม. การไลฟ์สดค่ะ
และการออกแบบโลโก้โรงเรียน บ้านตาลเหนือฟางประทีปล้านนา โปรแกรมที่ผมใช้นะครับหนึ่ง โปรแกรม อ้าวเหรอ Canva สองโปรแกรม ไอ พี เท็น เอ็กซ์ สามโปรแกรม แบนข่าว
พวกผมได้สร้างเพจ Facebook ชื่อว่าฐานประทีปโรงเรียนบ้านตาลเหนือ นี่นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเพจเรานะครับ <laughs> ให้นักน้องๆกับ ให้นักเรียนและคณะครูทุกคนช่วยกด กด กดใจ กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ
ค่ะ พวกเราก็ได้ทำการไลฟ์สดขายของนะคะ การที่พวกเราได้ทำการไลฟ์สดนั้นก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น มีลูกค้าเพิ่มขึ้น ส่งออกได้หลายอย่างเลยค่ะ และสุดท้ายนี้พวกเราก็ขอฝากเพจฐานประทีปโรงเรียนบ้านตาลเหนือไว้ด้วยนะคะ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้าวก๋วยเตี๋ยวใต้
พี่พี่อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างก่อน
ข้าวก๋วยเตี๋ยวใต้
ไปเลย ไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมนักเรียนโรงเรียนบ้านตาลเหนือ นำเสนอเพจฐานประทีป โรงเรียนบ้านตาลนะครับ
แล้วเพจนี้ทำเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เพจนี้ทำเกี่ยวกับฐานประทีปและกิจกรรมเกี่ยวกับฐานประทีปและจัดจำหน่าย สินค้าฐานประทีปของโรงเรียนบ้านตาลเหนือครับ
พวกเราก็ขอฝาก กดกดถูกใจ กดไลค์
กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย